ใจเชิญครับ เจ้าของที่บ้านกูเนี่ย เอาแม่ยายติ๋มกับแม่ยายลีโดนจอดจอดอันคุณครูติ๋มคุณครูยายคุณครูจิตอาสาคุณครูจิตฟอดด้วยกัน
โอ้ กระเทยร่วมใจ
คณะกระเทยร่วมใจป้า เบิ่งชุดเขาเรียกว่าไม่มันปากกัดเนี่ย คือปากกัดเนี่ย
โอ้ยก็ที่เรียกก็ถ่วมเรื่องพิธีมาพี่น้องเอ้ย
ว่ารวมกันแรงสองอย่าง ครับ ผู้ถือป้ายงามๆนะครับ ผู้ถือป้ายงามๆชุดสีม่วงนางสาวจิตาภา มีสิรินะครับลูกสาวผู้ตานครับ ชุดสีบานเย็นนะครับ นางสาวทิพย์ดาแก้วดวงใหญ่ ลูกสาวของแม่นิรันดรนะครับผม
โอ้
ขอบคุณคุณราชการ
หนองหินหมู่
การนะครับ
ร่วมใจ
คุณสูงครับที่สนับสนุน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกหลาน
สนับสนุนโดยนายกอบตหนองหิน
บ้าน
นายกเสน่ห์แสนจันทร์
ท่านนายกมาหรือยัง
คุณสมิท วังพรหมคุณอัญชลีเขียวศรีคุณกมลวันด้วงคำคุณอภพลเชยทองและคุณสวรรค์ด้วงคำ โอ้หลายท่านหลายคนเสียยงพัชรีคุณศิวชัยอำยังพเนาพอเสรีคุณครูจำลองใจเอื้อโอ้สนับสนุนอยู่ด้วย คุณ เกษณี บรรณชาติ คุณอัยการสราวุธพานเนื้อท่านผู้ใหญ่บ้านวิทยุกรเผ่าพันธุ์ผู้ใหญ่บ้านหนองหินหมู่7และชาวบ้านหนองหินทุกคนสนับสนุนขอบพระคุณครับ โอ้ขณะนี้คือหรูหราเถอะวะ โอ้ยอยากได้เป็นลูกไผ่เจ้าคนเดี คือมีแต่ผู้สวยๆแต่ลูกหลานเขาแพงตัวแข็งอีแม่ ปาดโต ตอนแรกหัวหน้าคณะบอกว่ามีประมาณ10ชีวิต มันมาเป็น10เด้อ โทษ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 50ว้าย เป็นร้อยคนแล้วนี่เรื่องหางเครื่องก็ยาวหนึ่ง ครูติ๋มเนี่ยครูสำลิดร่วมด้วยโทษโทษว่าธรรมดาเกิน นี่คุณครูเก่าครูเดิม ครูมืออาชีพ ครูจิตอาสา หลังจากที่สอนลูกศิษย์ หลายปีดีดาปีนี้ขอโชว์หน่อย นี่ของแท้ ของแท้แม่ครูรำสวย โอ้ยสุดยอดกระย้อนลูกหลานเราไปตะวงครับ
ผู้ถือป้ายเฮากับงามงาม
ไหนเรา
นางสาวติตาภาพพิสิรินะครับนี่
ว้า สาธุสาธุ
กับนางสาวทิพรดาแก้วดวงใหญ่ผู้ใดเนาะ
โอ้สาธุ
ผู้ถือป้ายนะคุณจันทการกรรมการครับวงการ คุณรัตนพร คุณสุขผู้ใดเนาะ โอ้ยตายหลงหลานเห็นลง
ก็เป็นหลานนี่เหลนนี่
เห็น
ว่าอย่าง เจ้าที่ว่าหลานยังไงเหลนนี่
อ๋อขนาดนี้น้ำเต็มที่เด้อไม่ไงเด้อโอ้ยบ่แมน แต่ไม่ไงไว้
โอ้ สุดยอด
เยียบเยียบ เยียบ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 
สมชื่อคณะหนองหินหมู่เจ็ดร่วมใจ
พี่นานี่เอามาได้หลายรอดมาเถิงกัน พี่นาก็เที่ยววิ่งสัก100 คน
แจ้งไว้ก่อนนะพาทิตคอนดักชั่นสนับสนุน 5,000 บาทนะคณะนี้นะครับ
ท่านนายกบรรจงให้อีก1,000ครับ
สาธุ โอ้คณะนี้ 3,000 ประธานโทษ หมู่เจ็ดมันมี โอ้นี่ฮะหมู่เจ็ด 5,000 ขอแก้ข่าวเป็น 5,000 นะ
เอาห้องเสียงเนี่ยมูเจ๊ขอส่งเสียงดังๆเนี่ย โอ้ย อย่าเกิดไม่แล้ววะ มันจะเถ่าไว้ฮามาแต่ด้านนายเพิ่ครับ พอลดอายุได้มันนะครับมันเถ่าโพด มันเถ่าไว้โพด โอ้
โอ้ ไปลักฟ้อนปิดมันจะย่ำเด็ก
เกือบ60ครับเกือบ60 คน ขอเชิญถ่ายรูปท่านผอ.ศิวรักษ์ครับถ่ายรูปเหมือนกันนะครับท่านประธาน
สุดยอดสุดยอด
วัฒนธรรมครับท่านนายอำเภอท่านคุณนายน้ำ ถ่ายรูปเป็นคุณนายเนี่ยคุณนายเลยครับ
ท่านผอ.ศิวรักษ์ทองบอเชิญครับ
ท่านกำนันจันทร์ครับเชิญเชิญเชิญ
ท่านกำนันจันทร์ท่านทองท่านวัฒนธรรมตำบลด้วยเชิญ
ทอง
ท่านผอ.อุทัยเชิญครับผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จลุก <laughs> ลุกเลยนั่นแหละนั่นแหละ ท่านเหล่านี้คือที่ผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จ
ขอเสียงหน่อย ค่อยไปค่อยไปอีกลำได้ สาธุให้ปู่ไส้คุ้มครองปกปักได้ลูกเด้อ สู่ผู้ทุกคน ถืกหวยรวยเบอร์ งวดนี้บ่ถืกงวดหน้ากันถืกเนาะ <laughs> ผู้ใดถืกงวดนี้ก็ดีไป เป็นจังไดทั้งหลังน่ะ เป็นจังได สบายดีบ่ สบายดี ส่งเสียงดังๆ แน่ ม่วนตามภาษาบ้านหนองหินเฮาเนาะครับพี่น้องครับ บ่มีบ้านใดม่วนคือบ้านเฮา ไปบ้านใดก็บ่คือบ้านหนองหิน
ท่านอุทัย ท่านอุทัย ถ่ายภาพหน่อย กำนันจันทร์เชิญครับ ท่านประธานวัฒนธรรม ท่าน ผอ. อุทัย ท่าน ผอ. ครับ ผอ. ศิวรักษ์ ท่านนายกบรรจงครับ เชิญครับ ขอเจ้าภาพแล้ว โดนๆ ได้เลยพวกเขา ท่านนายอำเภอเชิญครับ
โอ้ ผมนับแล้วนี่ บ่ขันมันได้ประมาณเกือบ 70 พุ้นนี่ <laughs> รวมกันทั้งหลังแล้วรวม 100 ในขนาดนี้ครับ 5,000 นี่ถือคนละ 2 บาทเด้อ
ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ผู้สนับสนุน ผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่านทุกคน ผมออนซอนตอนท่านบรรจงมาจากทองผาภูมินี่แหละ ท่านมาด้วยใจของท่านนะ เอามาจากองค์การบริหารส่วนตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โอ้โห สุดยอดเลย ท่านมาด้วยใจนี่นี่ เอ้ สุดยอด ท่านมาเพื่อศึกษาเพื่อที่จะเอาไปดำเนินการอยู่ที่ตำบลของท่านนะครับ ตำบลชะแล ผมนึกอยู่ว่า สตง. แถวนั้นไม่ทำ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เกิด มันก็เกิดไม่ได้นะครับ มันก็เกิดไม่ได้
เอาเสียงดัง เสียงดัง ให้ปวดหัวปวดท้องไปได้แล้วครับ พยาบาลสีขาวๆ นะพุ่นครับ กากบาทสีแดง
ลูกน้องคุณหมอศิวรักษ์มาเอง ผู้ใหญ่ผู้ฉีดยาเด้อคน
ยาพาราเม็ดทอบักบกนี่นะ
เออ กินทุกเดือนก็บ่เบิดเหมือนกัน โอ้ ขวัญใจไทบ้านก็มาด้วย
โอ้ รับงานดีๆ สูง
แม่
ปีหน้ามาใหม่อีกแล้ว เอิ้นหมู่มาหลายๆ โลด
ปีหน้านี่เป็นงานของตำบลนะ จัดที่นี่ จัดที่นี่ ท่านนายกเปิดไฟเขียวให้แล้ว โอ้ ท่านนายกแจ้งมาแล้ว ปีหน้าไม่ต่ำกว่า 350,000 พี่น้องครับ
นะครับ สองมือนะครับ สองมือนะ โอ้
สุดยอด
นี่ล่ะพี่น้องครับ เขาได้นายกใจสปอร์ตกันจังซี่ละ <laughs> เสียเงินไม่ว่าบ่ เขาว่าจังซี่เนี่ย เสียเงินไม่ว่า ขอให้ได้ก็พอ บ่เป็นหยังดอก เขาเสีย 400 ล้าน เขาก็เสียอยู่เหมือนกัน โอ้ย มักเด้ มักเด้ ปาด แม่คู่นี้กับแม่คู่ติ๋มแม่ ยิ้มแน่ลูก ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ ข้างหลังยิ้มแน่ ข้างหลังอะยิ้มแน่ กองเชียร์ขอเสียงดังๆ นะกองเชียร์ นางรำขอเสียงนะครับ ปีนี้งบหน่อย ปีนี้มันหน่อย คณะหมู่เจ็ดร่วมใจนี่ ร่วมโตกันเองนะครับ เพื่อปู่ชัยของเรา สละเงินผู้ละน้อย ผู้ละ 5,000 6,000 ผู้ละ 2,000 3,000 รวมโตกันได้ 2-3 หมื่นบาท
ขออนุญาตแป๊บนึงคุณพี่ครับ
ครับ
ผมขอสัมภาษณ์ญาติพี่น้องที่มาจากยุโรปที่มาร่วมงานกับพวกเรา
มาจากไหนล่ะ มาจากไหน
You come from? You come from? เยอรมนี
เยอรมัน เยอรมัน
เยอรมนี
โอ้
Speak Thai.
Speak ไทยได้บ่
นิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อยพอ
Welcome to หนองหิน Festival โอเค <laughs> เขาบอกว่าโอเค Thank you very much.
เอ้า จังหวะไว้นะบัดนี้ แอวไผแอวมันเด้อ โอ้ เยี่ยม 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 เอาเสียงหน่อย เสียงหน่อย เออ นี่เขามาฟ้อนแบบมีความสุข ม่วนครับ ม่วน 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 ก่อนสิลงไฮ่ลงนา นำเข้าไป นำเข้าไป แอวเก้าดอก เออเออ โอ้ยม่วนเด้ ต่อไปฟังพระเอก อดีตพระเอกปฐมบันเทิงศิลป์จะมาร่ำถวายปู่เฮาเด้อครับเด้อ ต่อไปจะเป็นไฮไลท์คืออดีตพระเอกปฐมบันเทิงศิลป์จะมาร่ำถวายปู่เฮาครับ ฟังเบิ่งครับสิม่วนบ่ ฟังอดีตพระเอก ไปฟังพระเอกปัจจุบันมื้อแลงครับ ประสานงานโดยคุณบอยนะครับ คุณไลบอยสุวรรณไมตรี เออ เสียงหน่อย เสียงหน่อย โอ้ย ม่วนเด้ บุญบ้านเฮานี่ เออ ก็แต่
ท่านี่ท่าสอนแมงดานี่
ท่าหยังก็
ท่าสอนแมงดา
โอ้ แมงดา
แมงละงำ
โอ้ กลองยาวแบบนี้ก็เล่นดีเด้ กลองยาวเนี่ย เอานับเข้าไป กลองยาว กลองยาว เร่ง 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 เอา
กลองยาวนี่ก็
ตีเข้าไป
ขวัญใจ
ตีเข้าไป ตีเข้าไป
คณะโชคอะไร
คณะหยังบุนี่ โอ้ เสียงแม่ กลองยาวมันเร่ง มาเร่งไม่แข็งเนี่ย ให้อ่อนถึงบ้ากลองยาวนี่ ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย โอ้ หมู่ 7 รวมใจครับ
คณะโชคทวี กลองยาว
ทวีจากบ้านใด บ้านเทืองบอก หรือมาแต่ไสบุ
โอ้ เอาดีครับ ดึง ดึง นั่น นั่น
โอ้ แม่ครูเฮากับสู่ยัง อ๋อ กลองยาวมาจากตำบลเขืองคำครับ กลองยาวมาจากตำบลเขืองคำ เออ ถ่ายรูปไปเนี่ย
ครับผม
โอ้ กลองยาวเร่ง เร่ง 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 กลองยาวเร่ง เร่ง โอ้ย มักม่วนส่ำใดครับ บ่มีเงินออกเงินเอง จ้างกลองเอง ซื้อกับข้าวเอง <laughs> ไอ้น้อง ลูกสาวลูกชายเขาคักครับบัดนี้ นะ มื้อแลงสูหน้าฮ้านสูอย่าเมาเด้อ ขอบคุณท่านอภิรักษ์นะครับพร้อมกับคุณนายท่านนายอำเภอนะครับขวัญใจหนองหิน แต่เป็น จังใดจังใดก็บอกกันเด้อ ถ้าอยากพักผ่อนแล้วเล่นการเมืองก็มาบอก บ่ให้หัวบ่หาคะแนนดอกบ้านหนองหิน สำหรับท่านเด้ โอ้ย เอ้าเอ้าเอ้า ดังหน่อยเสียงหน่อยเสียงหน่อยเอ้า เอ้าเอ้า โอ้ยมามวนเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ยสุขในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนเด้อ สุขเมืองคนมีแต่กินกับฟ้อนในบ่ท่านนายอำเภอ สุขในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขในเมืองคนมีแต่กินกับฟ้อนเท่านั้นล่ะ น้ำบ่ไปลูกน้ำบ่ไป
ขุดไม้ไก่ขอนเตะฟุตบอลลอยน้ำบ่มวนทั้งหมดนี่ก็มี เอาเด้อ
เอาเฮ็ดหยังอีกบาดนี่
แปลสภาพ
ต่อแถวต่อแถว
แปลสภาพแล้วแปลสภาพแล้ว
โอ้โห ปลาเนี่ยแถวว่าพ่อครับ เออ นี่เห็นบอลลูกศิษย์ผมสองคนนี่ พี่นากันเซิงได้นะลูกนะ น้ำใส
ปีนี้คุณวิชัยว่าเอามาเพิงเดียวโอเอามาหางแถวพี่นาเต็มรูปแบบเต็มคณะเพราะว่าเงิน 350,000 นะครับท่านนายกอนุมัติแล้วปีหน้า แหมสุดยอด
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
โอ้ยขอแม่บอกออกจากคนไปดอกว่านังท่านผมอยู่ท่านหนา
ขอเชิญมอบรางวัลเลยนะครับมอบรางวัลเลยนะครับ มอบรางวัลตัวแทนของคณะ คุณเหนือนะครับหมู่เจ็ดร่วมใจครับหมู่เจ็ดร่วมใจ
ขอหัวหน้าคณะครับหัวหน้าคณะ
หัวหน้าคณะรับรางวัล
เชิญนะครับข้างหน้าเลยครับตรงนี้ครับตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เชิญท่านนายอำเภอครับท่านนายอำเภออภิรักษ์ป้องกันเชิญครับ
ท่านอภิรักษ์ป้องกันมอบรางวัลให้กับนางรำชุดหมู่เจ็ดถ่ายรูปขอเชิญคุณนายนะครับขอเชิญคุณนายท่านบรรจงครับท่านบรรจงครับเชิญครับ
เชิญครับมอบ
ถ่ายรูปด้วยครับ
อาทิตย์คอนสตรักชั่น 5,000 บาทครับ 5,000 บาท โอเคครับ ท่านอุทัยครับ เชิญครับ ท่านอุทัย พลชัย ท่านทนายสุวรรณครับ ท่านทนายสุวรรณครับ
นี่
ท่านนายกบรรจงอีกครั้งหนึ่ง มาจากทะเล ทองผาภูมิ ท่านอนุพงษ์ นาคสุข เข้าไปเลยครับ ท่านนายกทะเล
ต่อไปครับ
พี่น้อง รองท่านรองอำเภอ
ยังไม่หมดครับ
ครับ สมัยบุญมา อบต. สมัย
อันมื้อแลงนี่นะ
นายกถนอมศักดิ์ บุญเทิด รองนายก อบต. ครับผม หมดหรือยังครับ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ครับผม โอ้โห กำบังงามเลย โอ้โห
พี่น้องมาแล้วครับ พระเอกปฐมบันเทิงศิลป์ครับ มาแล้วครับ ผู้นี้กำลังออกมา รูปหล่อก็ผมนิดนึงครับ รูปหล่อก็ผมนิดนึง ถ้าฟังเพิ่นลำให้ฟังเด้อ เพิ่นสิลำถวายปู่
ครับผม
เบิ่งเอาครับ ที่ให้บ่ได้เป็นพระเอกในแบบผมนี่เป็นบ่